สุดท้ายสาวๆก็ได้เข้ามาอยู่ในหอพักกันสักที มันเป็นอย่างที่พวกเธอฝันไว้เลย มันจะมีเรื่องอะไรผิดพลาดได้แล้ว ทุกอย่างเลยล่ะ รูบี้ไม่ยอมให้ซัมเมอร์มาใช้เตียงเดียวกับเธอหรอกนะ พื้นที่ส่วนตัวของเธอเป็นเขตหวงห้าม แล้วซัมเมอร์ก็เป็นคนไม่ค่อยมีเงินเลย ดูเหมือนว่ารูบี้จะเอาตู้เสื้อผ้าส่วนตัวของเธอมาด้วยนะเนี่ย หวังว่าในนี้จะมีที่พอนะ โอ้ท่าทางจะมีคนจองแล้วล่ะ ซัมเมอร์ยอมให้เธอเอาเตียงไปได้ แต่เธอไม่ยอมให้เอาตู้เสื้อผ้าใบนี้ไปหรอกนะ รูบี้มีเครื่องสำอางเยอะมาก บางอันถูกเอาไปทดลองกับสัตว์ด้วย แบบนี้มันไม่ได้เลย แต่ซัมเมอร์ไม่ได้สนใจเรื่องนั้นเลย เธอต้องการสี ไม่ได้ต้องการเครื่องสำอาง ตอนนี้ตู้เสื้อผ้าก็กลายเป็นห้องของเธอแล้ว เธอคงต้องจัดการ renovate ที่นี่สักหน่อยแล้วล่ะ ดูเหมือนสาวๆจะทำงานกันหนักมาก รูบี้คิดว่าหนุ่มๆคงไม่สนใจตู้เสื้อผ้าแบบนั้นหรอก สาวคนไหนอยากได้ก็เอาไปเลย หุ่นดีๆเป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะ ดูเหมือนว่ารูบี้จะควบคุมไม่อยู่แล้วล่ะ ฮูลาฮูปเขาก็มีจิตใจเหมือนกันนะ ท่าทางเอามันมาทำเป็นมุ้งแบบนี้น่าจะดีกว่าการเอามันไปหมุนอยู่รอบเอวแล้วล่ะ มันก็ดูเจ๋งเหมือนกันนะเนี่ย ดูเหมือนการออกกำลังกายมันก็สนุกเหมือนกัน ซัมเมอร์เธอโตขึ้นมาในฟาร์ม ดอกเดซี่พวกนี้ทำให้เธอคิดถึงบ้านมาก รูบี้เธอเติบโตขึ้นมาในพระราชวัง เธอก็เลยคุ้นเคยกับมงกุฎและทองคำพวกนี้ ถ้า roommate ของคุณเป็นชาวนา คุณจะต้องเก็บของมีค่าพวกนี้ไว้ให้ดีเลย และซัมเมอร์เธอก็สามารถใช้ตะกร้าพวกนี้ได้ เธอสามารถใช้มันเป็นฟืนในฤดูหนาวได้นะ แต่ตอนนี้ใช้เป็นโซฟาไปก่อนก็แล้วกัน มันดีเหมือนกับกองฟางเลย กองขยะพวกนี้มีของดีๆเพียบ นี่เธอทำกระจกขึ้นมาจากแผ่นเสียงเลยเหรอเนี่ย ไอเดียนี้เจ๋งไปเลย ซัมเมอร์เธอยิ้มสวยมาก ถึงเวลามื้อเที่ยงแล้ว ช้อนส้อมพลาสติกแบบนี้ไม่ดีต่อสิ่งแวดล้อมเลยล่ะ แล้วมันก็ใช้ยากมากเลยด้วย แบบนี้มื้อค่ำของคุณย่าต้องพังหมดแน่ แต่ช้อนส้อมพลาสติกแบบนั้นมันสามารถเอามาทำโคมไฟสับปะรดแบบนี้ได้นะ ดูดีมากเลยล่ะ รูบี้กำลังจัดการกับตู้เสื้อผ้าของเธออยู่ เธอมีเสื้อผ้าเต็มไปหมดเลย เธอควรจะลองเก็บมันทิ้งหน่อยนะ ไม่งั้นเธอก็ควรจะมีราวตากผ้าที่มันยาวๆหน่อย ชุดพวกนี้มีค่าสำหรับรูบี้มากเลย ซัมเมอร์เธอทำความสะอาดตลอดทั้งวันเลย แล้วดูเหมือนว่าเธอจะเหนื่อยแล้วล่ะ ตอนนี้เธอต้องเอาขยะไปทิ้งก่อนแล้ว อุ๊ปส์ ดูเหมือนว่าถุงมันจะขาด นี่มันไม่ใช่แค่ถุงขยะเท่านั้นนะ มันยังเป็นเสื้อกันฝนของเธอด้วย แบบนี้ในหน้าฝนเธอจะใส่อะไรกันเนี่ย คุณสามารถเปลี่ยนขวดน้ำแบบนี้ให้กลายเป็นเก้าอี้ได้ด้วยนะ นี่เธอใช้เสร็จแล้วเหรอ อย่าทิ้งขวดน้ำพวกนั้นไปนะ ว้าว อีกไม่นานคงจะชวนเพื่อนๆมาได้แล้วล่ะ ซัมเมอร์เธอเหมือนกับโรงงานรีไซเคิลเลย การนอนในตู้เสื้อผ้าแบบนี้มันดีกว่าการนอนข้างถนนเยอะ ซัมเมอร์เธอเข้าใจสถานการณ์แบบนั้นดี ว้าว กินมื้อเช้าบนเตียงไปเลยเหรอ นี่สำหรับเจ้าหญิงเท่านั้นแหละ และก็คงจะมีแค่คนเดียวเท่านั้นแหละเนาะ นั่นก็คือรูบี้ไงล่ะ หุ่นยนต์ตัวนี้เขาเหมือนกับหุ่นยนต์ดูดฝุ่นมากเลย เขามักจะมีปัญหากับเรื่องเล็กๆแบบนี้แหละ ซัมเมอร์เธอรักหุ่นยนต์มาก เพราะว่าพวกเขาไม่มีความรู้สึกไงล่ะ และพวกเขาก็คงจะไม่เกลียดเธอเหมือนรูบี้หรอกนะ ดูเหมือนว่ารูบี้จะมีเหตุผลที่โกรธเธอ ก็ซัมเมอร์เอาตู้เสื้อผ้าของเธอไปหมดเลยนี่นา ว่าแต่เธอจะเอาหนังสือพวกนี้ไปทำไมกันนะ เธอไม่ได้เอาไปอ่านหรอก เธอจะเอาไปดูรายการทีวีสุดโปรดของเธอน่ะ รูบี้ต้องการแสงไฟเพิ่มสักหน่อย ทุกคนจะได้เห็นว่าเธอสวยมากแค่ไหน มีโคมไฟตรงนี้ โคมไฟตรงนู้น แล้วก็โคมไฟทุกที่เลย นี่มันเป็นเพลงที่แปลกมากเลย คงจะมีแค่เจ้าหญิงเท่านั้นแหละที่จะเข้าใจ ห้องของรูบี้เธอสว่างจนจะทำให้มนุษย์อวกาศตาบอดแล้วเนี่ย เธอทำให้ไฟดับไปทั่วทั้งอาณาจักรเลยอะ รูเมทของเธอโดนแดดเผาไปแล้ว สงสัยคราวนี้ต้องใช้วิธีเก่าๆแล้วล่ะ ถ้าซัมเมอร์อาศัยอยู่ในตู้เสื้อผ้า แล้วเสื้อผ้าของเธอจะไปอยู่ที่ไหนล่ะ ของพวกนี้ก็เก่าหมดแล้วด้วย คุณย่าของเธอเป็นคนเย็บชุดพวกนี้ให้เธอน่ะ และคุณย่าของเธอก็ยังเป็นคนที่สอนให้เธอประดิษฐ์ของพวกนี้อีกด้วย เนี่ยเป็นไม้แขวนเสื้อที่เจ๋งมากเลย รูบี้เธอรักพื้นที่ของเธอมาก แล้วเธอก็เป็นคนที่ขี้อวดมากเลยด้วย เธอเปลี่ยนทุกที่ให้กลายเป็นงานแฟชั่นโชว์ได้หมดเลย ผู้สาวไม่ค่อยมีเงินที่หอพักแห่งนี้ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน และดูเหมือนว่าพวกเธอจะชอบมากเลยล่ะ นี่พวกเธอเห็นความสวยของเธอจริงๆหรือเปล่าเนี่ย การประกวดนางงามที่โรงเรียนใกล้เข้ามาแล้วล่ะ ตอนนี้จะต้องเลือกให้ดีหน่อยแล้ว ซัมเมอร์เธอก็อยากจะเป็นนางงามของโรงเรียนนี้เหมือนกัน เธอหวีผมเพื่อที่จะเอาหญ้าและแมลงออกจากผมของเธอ นี่เธอทำอะไรของเธอเนี่ย ห้องของเธอรกไปหมดแล้ว แต่เธอเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์มากเลยนะ ตอนนี้หวีทุกอันก็มีที่ของมันแล้วล่ะ วันนี้ห้องนี้เย็นมากเลยอะ รูบี้เธอจะอยู่แบบนี้ไม่ได้หรอกนะ เธอคุ้นเคยกับพื้นอุ่นๆและการนวดเท้ามาก แล้วถ้าเธอต้องการอะไร เธอก็ต้องได้สิ่งนั้น แล้วซัมเมอร์เธอมีอะไรบ้างนะ แหม อย่างน้อยห้องของเธอก็สะอาดแล้วเนาะ ซัมเมอร์เธอกำลังตั้งใจอ่านหนังสืออยู่ แล้วรูบี้เธอก็กำลังตั้งใจเล่น Instagram ของเธออยู่เหมือนกัน ทุกอย่างในห้องนี้เป็นของเธอหมดแหละ แหม อย่างน้อยซัมเมอร์ก็รู้จักวิธีการทำกาแฟแบบนี้นะ มันเป็นกาแฟที่เข้มแล้วก็หอมมาก โอ้มีคนกินกาแฟของเธอเข้าไปหมดเลยเหรอเนี่ย ถึงเวลาที่ต้องหยุดคิดถึงเรื่องนั้นแล้วล่ะ สงสัยต้องเอาขยะพวกนี้ไปทิ้งซะแล้ว แต่ชีวิตของซัมเมอร์ไม่มีคำว่าขยะหรอกนะ เธอก็เลยเปลี่ยนแก้วใบเก่าแบบนี้ให้กลายเป็นที่ใส่ของไปเลย รูบี้ก็ชอบศิลปะเหมือนกัน ผลงานชิ้นเอกพวกนี้เหมือนกับรูปที่อยู่ในแกลเลอรี่เลยล่ะ แน่นอนเธอซื้อของพวกนี้มาเยอะมาก แบบนี้มันควรจะอยู่ในแกลเลอรี่นะ ตอนนี้เธอคงต้องไล่คนที่ชอบศิลปะพวกนี้ออกไปแล้วล่ะ ใช่แล้ว นี่มันของจริงอยู่แล้วแล้วจ้ะ ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ชีวิตของซัมเมอร์กำลังจะพังทลายแล้ว แต่ดูเหมือนว่าเธอจะเจออะไรบางอย่างที่อาจเปลี่ยนชีวิตของเธอไปได้เลย เพราะว่าเธอเจอกระดาษโฟมพวกนี้ไงล่ะ ใช่แล้ว กระดาษโฟมพวกนี้แหละ โฟมพวกนี้จะมาเปลี่ยนชีวิตของเธอได้ยังไงกันนะ อีโมจิงั้นหรอ โอ้เธอกะว่าจะแปะโน้ตไว้แบบนี้มันก็สวยดีนะ มันดูดีมีสไตล์มากเลย ดูเหมือนว่าจะมีคนส่งจดหมายมาให้รูบี้ด้วย ท่าทางมันจะเป็นข่าวร้ายด้วยล่ะ รูบี้เธอจริงจังเรื่องความโด่งดังของเธอมาก จนเธอลืมเรื่องการเรียนไปเลย เธอก็เลยโดนไล่ออกจากโรงเรียนนี้ไปเลยอะแบบนี้คงจะเป็นโชคดีของซัมเมอร์แล้วล่ะ สุดท้าย roommate ตัวป่วนของเธอก็ออกไปสักที ซัมเมอร์เตรียมเก็บของไว้ให้เธอแล้ว ตอนนี้ที่นี่ก็มีเจ้าหญิงคนใหม่แล้ว รูบี้ไม่ได้เป็นเด็กนิสัยไม่ดีหรอกนะ เธอก็อยากมีแฟนดีๆสักคนน่ะ แต่ดูเหมือนว่านั่นจะเป็นความฝันของเธอ ในโลกแห่งความเป็นจริงก็มีแต่เจ้าเด็กนิสัยไม่ดี แล้วก็เด็กเนิร์ดแบบนี้แหละ ในชีวิตการเรียน การออกกำลังกายเป็นสิ่งสำคัญมาก รูบี้ต้องโชว์ทักษะของเธอหน่อยแล้ว อู้หูดูเหมือนมันจะยากกว่าที่คิดนะ แต่คุณปู่เนี่ยสอนมาดีมากเลยล่ะ เขาเป็นเทรนเนอร์ส่วนตัวของเจสันโมโม เธอทำได้ดีมากเลย ว้าว เธอตามหนุ่มๆทันแล้วด้วย พวกเขาตามเธอไม่ทันแล้วล่ะ เธอชนะหนุ่มๆไปเต็มๆ นี่ไม่ใช่การแข่งขันนะรูบี้ ใจเย็นๆก่อน แบบนี้เธอคงเดินไม่ได้ไปอีกพักหนึ่งเลยแหละ แต่ตอนนี้นักเรียนทุกคนต้องสอบกันซะก่อน นี่มันน่าเบื่อมากเลย ทอมมี่จะหลับอยู่แล้วเนี่ย แล้วปากกาของรูบี้ก็หมึกหมดแล้วด้วย แคโรไลน์มีปากกาเต็มเลย บางทีรูบี้อาจจะขอยืมเธอได้ โอ้ไม่นะ เธอไม่ได้เอาปากกามาเลยเหรอ โอ้ไม่ ทอมมี่น่าจะให้เธอยืมขนนกและหมึกแบบนี้ได้แหละ ถึงแม้มันจะดูโบราณ แต่มันก็ดูโรแมนติกเหมือนกันนะ แคโรไลน์ประทับใจสุดๆ ขนนกมันทำให้รูบี้จะจามแล้วอะ เธอจามแรงจนทำให้เพื่อนโต๊ะข้างๆหน้าดำไปหมดเลย ทุกๆปีการแข่งขันเชียร์ลีดเดอร์ก็มักจะจริงจังขึ้นเรื่อยๆ ปีที่แล้วผู้ชนะของงานนี้ก็คือไคลี่ เธออยากจะมาทวงตำแหน่งของเธอคืน กรรมการเขาเบื่อมาก เวลาก็มีไม่มากด้วยสิ เธอหมุนติ้วๆไป 1,001 รอบเลยเหรอเนี่ย โทษทีนะไคลี่ ตอนนี้ตารูบี้แล้วล่ะ หลังจากที่ไคลี่หมุนติ้วๆเสร็จแล้ว ดูเหมือนว่ารูบี้จะเต้นได้อย่างมั่นใจมากเลย รูบี้ชนะไปเลย การแข่งขันจบลงแล้ว นี่คือดอกไม้และคะแนนของเธอ ข่าวที่รูบี้ชนะการแข่งขันกระจายไปเร็วมาก เสื้อผ้าเก่าๆของเธอโด่งดังมากกว่ารางวัลที่เธอได้อีกนะ สาวๆอยากจะมาเป็นคู่ต่อสู้กับรูบี้สักหน่อย แต่เธอไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอก คุณคิดว่าไงหรอ คุณคิดว่าใครจะเป็นผู้ชนะ บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง การส่งข้อความถึงคนที่คิดถึงเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีสีสันมากเลยล่ะ รูบี้ก็อยากทำแบบนั้นเหมือนกัน แต่โทรศัพท์ของเธอมันเก่ามาก เธอคงต้องคิดนอกกรอบหน่อยแล้ว นี่คืออุปกรณ์ที่เธอสามารถใช้ติดต่อสื่อสารกับคนอื่นได้ และนี่แหละคือโอกาสของเธอ ว่าแต่คู่มือมันอยู่ไหนกันเนี่ย ดูเหมือนการอธิบายวิธีการใช้จะไม่ค่อยชัดเจนนะ ทอมมี่เขางงสุดๆ เขาก็เลยทำในแบบที่เขาเข้าใจอ่ะ โดนนี่ไปเลยนะรูบี้ งั้นเรากลับมาดูการแข่งขันเชียร์ลีดเดอร์กันต่อดีกว่า กรรมการเขาชอบการเต้นนี้มากเลย ถึงแม้ว่าพวกเราจะไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่ ตอนนี้ถึงตาไคลี่อีกแล้ว เธอพยายามเต็มที่เลยล่ะ แต่มันน่ารำคาญมาก การเต้นของเธอทำให้กรรมการเบื่อมากเลย ดูเหมือนว่าจะมีคนไม่ค่อยเข้าใจนะ พวกเราสามารถทำให้พวกเขากระตือรือร้นขึ้นได้ ด้วยภาพของคุณจอร์จวอชิงตันนี่แหละ ดูสิ กรรมการเขาตื่นเต้นกันมากเลย คุณจอร์จวอชิงตันทำให้ทุกคนอารมณ์ดีกันใหญ่ พวกหนุ่มๆเขากินพิซซ่าเป็นมื้อเที่ยงกันด้วย รูบี้เธอมากินมื้อเที่ยงสายเพราะว่าเธอไปประกวดมาน่ะ แต่หนุ่มๆก็พร้อมที่จะแบ่งให้เธอเสมอ น่ารักมากเลยเนาะ แต่ว่าในนั้นมันไม่เหลืออะไรแล้วอะ นี่มันตลกมากหรือไงฮะ พวกเขาก็แค่เด็กนิสัยไม่ดี รูบี้ไม่ได้โมโหอะไรหรอก เธอเปลี่ยนกล่องพิซซ่าแบบนี้ให้กลายเป็นกระเป๋าใบใหม่ได้ด้วย คราวนี้ใครหัวเราะดังกว่ากันละจ๊ะ นี่เอาไปทำลูกบอลเลยไปเจ้าพวกขี้แพ้ รูบี้เพิ่งได้มรดกมาน่ะ เธอกำลังนับมันอยู่เลย ในขณะเดียวกันไคลี่ก็กำลังใช้บัตรเครดิตของเธออยู่ รูบี้ไม่เคยเห็นเงินเยอะขนาดนี้มาก่อนเลย รูบี้น่าจะลองทำบ้างเหมือนกันนะเนี่ย โอ้อย่ามาเรียกฉันแบบนั้นนะ พวกหนุ่มๆกำลังออกกำลังกายกันหนักมาก การแข่งขันชิงแชมป์ระดับประเทศใกล้เข้ามาแล้ว รูบี้มาช่วยเชียร์พวกเขาด้วยนะ แต่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะมีแผนกันอีกแล้วอะ รูบี้หวังดีกับพวกเขามากเลย แต่พวกเขาก็แกล้งเธอเสมอ พวกเรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกันนะ รูบี้มองอะไรไม่เห็นหรอก ถ้าไม่มีแว่นตาของเธอน่ะ นี่มันหยาบคายมากเลยนะ ว้าว รูบี้หุ่นดีมากเลย พวกหนุ่มๆไม่เคยรู้มาก่อนเลยอะ พวกเขาคงต้องมองเธอใหม่แล้วล่ะ โอ้หนุ่มๆ พวกนายนี่ไม่ไหวเลย แฟรงค์เขากำลังวางแผนแกล้งเพื่อนของเขาอีกแล้ว เขากะว่าจะจัดการกับการแสดงของรูบี้สักหน่อย ดีแลนเขาชอบสุดๆ การแกล้งเนี้ยจะต้องทำให้โชว์ของรูบี้พังแน่นอน เธอไม่รู้เลยเหรอว่าพวกเขาตั้งใจจะทำอะไร ถึงเวลาที่เธอจะต้องไปแข่งแล้ว ดูเหมือนหนุ่มๆจะมาเป็นกำลังใจให้เธอด้วยนะ ท่าเต้นใหม่เหรอ ฮะ ว้าว ตีลังกาล้อเกวียนเลยเหรอเนี่ย นี่มันคาดไม่ถึงเลยล่ะ และแน่นอน ผู้ชนะของเราก็คือรูบี้ เธอได้เงินรางวัลเป็นเงิน 50,000 ดอลลาร์ด้วย ตอนนี้เธอก็สามารถซื้อทุกอย่างที่ต้องการได้แล้ว แล้วคงไม่มีใครจะมาเรียกเธอว่าพวกขี้แพ้อีกแล้วล่ะ หลังจากที่เธอได้รับรางวัล เธอก็ได้รับความสนใจจากทุกคนไปเต็มๆ ขนาดผู้เด็กนิสัยไม่ดีก็ยังมาทำตัวดีกับเธอเลยล่ะ ทั้งชีวิตของฉัน ฉันอยากจะมีพี่น้องมานานแล้วล่ะ ฉันจินตนาการถึงเรื่องนี้มาหลายพันครั้งแล้ว ฉันไม่ได้คิดว่าพวกเขาจะมาเป็นพี่น้องของฉันนะ พวกเขาจะได้มาเป็นเพื่อนสนิทของฉันด้วย ฉันจินตนาการเสมอว่าน้องชาย หรือน้องสาวของฉันจะเป็นยังไงนะ ฉันตัดสินใจไม่ได้สักทีว่าฉันต้องการใครมากกว่ากัน ในโลกนี้มีเด็กเต็มไปหมดเลย แล้วฉันก็อยากได้พวกเขาทุกคนมาเป็นพี่น้องของฉันหมดเลย แต่คุณพ่อคุณแม่บอกว่าฉันเลือกได้แค่คนเดียว แล้วในคืนหนึ่งฉันก็ได้ฝันถึง น้องสาวของฉัน เธอ perfect มากเลยล่ะ แต่ดูเหมือนว่าทุกคนจะบอกฉันว่าอย่าไปยุ่งกับเธอนะ อย่างกับมีคนมาเตือนฉันในความฝันเลยอะว่าฉันกำลังจะทำเรื่องผิดพลาดอีกแล้ว เพราะว่าจริงๆแล้วเธอไม่ใช่คนดีสักเท่าไหร่หรอก สุดท้ายฉันก็ตื่นจากฝันร้ายนั้น บางทีฉันอาจจะแค่กังวลไปเองก็ได้มั้ง เพราะว่าฉันอยากมีพี่น้องมานานแล้วล่ะ แล้วคุณพ่อก็มาบอกฉันว่า คุณพ่อกับคุณแม่จะรับลูกมาเลี้ยงคนนึง ฉันมีความสุขมากเลย ฉันอยากเจอน้องสาวของฉันจะแย่แล้ว ตอนที่พ่อของฉันพาฉันไปที่โต๊ะกินข้าว แล้วถอดผ้าปิดตาออกให้ฉัน ฉันก็ได้พบกับเด็กผู้หญิงคนนั้น คนเดียวกับในฝันของฉันเลย แต่ดูเหมือนว่าเธอจะมีอะไรแปลกๆ ทำไมเธอมองฉันแบบนั้นน่ะ ฉันรู้สึกไม่สบายใจแล้วเนี่ย เธอน่าสงสัยสุดๆเลยอะ แล้วฉันจะรู้ให้ได้ว่าเธอเป็นใครกันแน่ ตอนที่ฉันกลับไปถึงห้องของฉัน ฉันก็เริ่มการสอบสวนทันทีเลย แต่ฉันยังไม่มีหลักฐานอะไรหรอกนะ ทำไมเธอถึงแปลกจังเลยอะเกิดอะไรขึ้นกับเธอนะ จากนั้นเธอก็เดินเข้ามาหาฉัน แล้วทำตัวแปลกๆอีกแล้วอะ เธอหันหน้าเข้ากำแพง แล้วก็คุยกับใครบางคน บอกว่าให้กดไลค์ กด subscribe ช่อง Troom Troom Trick ด้วยนะ การคุยกับกำแพงมันแปลกมากเลยนะ จากนั้นฉันก็เห็นโทรศัพท์ของเธอ มันอาจเป็นไปได้ว่า เธออาจจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ก็ได้ และนั่นแหละเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ที่สุดสำหรับเธอ ฉันก็แค่พยายามหาเหตุผลนะว่าทำไมเธอถึงชอบทำตัวแปลกๆ ตอนกินอาหารเช้า ไคลี่ก็ทำตัวแปลกๆเหมือนกัน จริงๆ แล้วเธอทำตัวแปลกๆตลอดเวลาเลยอะแล้วฉันก็เป็นแค่คนเดียวที่สังเกตเห็นมัน ฉันไม่เคยเห็นเธอกินผักมาก่อนเลย สิ่งที่เธอกินก็มีแต่เนื้อแบบนี้เท่านั้นแหละ ตอนที่พ่อแม่ไม่ได้สังเกต เธอก็แอบเอาถั่วออกไป บางทีเธออาจจะไม่ใช่แวมไพร์ก็ได้นะ แต่ทำไมเธอกินแต่เนื้อแบบนั้นน่ะ แล้วถ้าไคลี่ เธอเกิดขนฟูขึ้นมาตอนวันพระจันทร์เต็มดวงล่ะ แล้วเธอก็หอนตลอดทั้งคืน เธออาจจะไปล่าสัตว์ในฟาร์มก็ได้นะ แบบนี้เธอต้องเป็นมนุษย์หมาป่าแน่เลย แน่นอนเลยล่ะ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องของเราด้วยนะ บอกเรื่องราวของคุณมาได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง พวกเราอยากอ่านเรื่องราวของพวกคุณมากเลย ไว้เจอกันใหม่ในช่อง Troom Troom Trick